สวัสดีจ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าพี่น้องมื้อนี้กะมาพบพ้อกับน้องอุ้ยคือเก่าพี่น้องจำได้บ่จ้า นี่ก็คือฟาร์มควายของไอ้อ้วนควายดอนแต่รอบนี้บ่แม่นควายจ้าพี่น้องไอ้อ้วนเฮามี วัวพ่อพันธุ์เป็นตาไปคุ้มฝูงให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันจ้า กะอยู่บ้านบุงแสงตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเนาะจ้าเดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาเข้าไปหาไอ้อ้วนควายดอนไปเบิง มีงัวพ่อพันธุ์ที่สามารถเอาไปคุ้มฝูงได้จ้า รูปรอสำใดไปเบิ่งนำกันจ้า โอ้สีแม่มางามแถบบาทนี่
มา
สวัสดีจ้าไอ้อ้วน
ครับผม
โอ้รอบนี้มีงั
นี่หัวครับ
วพ่อพันธุ์
แม่นครับ
อันนี้เขาเอิ้นบามันบ่จ้า
บามันครับ
บามันเลือดผสม
ครับลูกกระทบ
ลูกกระทบจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีอยู่จักโตจ้า
มีอยู่3ตัวครับ
มีอยู่3ตัว
ครับ
ตัวนี้มันซื้อหยังเนี่ย
ฮะ
บักหยังเนี่ยบักนุ่มตัวนี้
คือว่าบักทองแดงครับ
บักทองแดงพ่อเพื่อนเป็นตัวใดใจอ้วน
เอาพ่อมันเป็นงัวกลุ่ม
โอ้เป็นวัวกลม
ครับ
โอ้เนื้อหนังเพิ่นแม่โพดเนาะ
ครับ เป็นงัวกลุ่มปศุสัตว์
โถโถโถ อายุเพิ่นจักปีเราจ้าตัวนี้
2 ปี ที่เขา3 ปีแล้วครับ
2 ปีสิเข้า3
2 ปีครึ่ง
ปีเนาะ
2 ปีครึ่งแล้ว
ให้ว่าอายุเพิ่นสมบูรณ์แล้ว
ทับได้แล้วเนาะเป็น
จ้าอายุสมบูรณ์
งัวคุ้มฝูงได้
ให้ว่าคุ้มฝูงได้ดีจ้านี่
ครับมีผู้ใดมีงัวไทยกี่ไทยหยังก็ทับได้
เป็นตาให้ลูกบดดีเนาะสีเพิ่นไหมสีแดงดีงาม
<laughs> บดที่แดงดี
กินหญ้าเก้งพร้อม
ที่หยาเก่ง
กินหญ้าเก้งบ่เลือกหญ้าหูพร้อม
แม่น
คุณ
เอาออกมาน้ำกันหมดก็ได้
ก็เดี๋ยวเฮาเบิ่งน้ำกันหลายๆตัวจ้าพี่น้องเอาตัวนี้เจ้าทองแดงเนาะ
ครับนี่เจ้าทองแดง
เจ้าทองแดงจ้า
ครับ
นี่กระบาลหัวใหญ่
แม่น
แข้งขาใหญ่
ครับ
กกหางใหญ่
ครับ
ลาม
งาม
แล้วก็ลูกอัณฑะงามจ้า
ดีครับผม
บ่มีบิดมีเบี้ยวจ้าพี่น้อง
บ่
งาม พิษแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึง เพราะว่าหนานี่มันหนาแรง ถือว่าอ้วนจ้าซ้ำนี่
กินยาดีโพด
จ้าถ้าผู้ใดซื้อไปเป็นไหนหัวคุ้มฝูง
งัวของฝูงก็ได้
ให้กินยาดีๆนี่ก็สิอ้วนเหลี่ยมตั้งจากนี่หลายเด้พี่น้อง จังตัวนี้ไอ้อ้วนห้องไว้หลายปานใดเนี่ย
เนี่ย
จ้า
ที่7500
47,500จ้าพี่น้อง
แม่น ต่อรองกันได้อีก
จ้า47,500ต่อรองกันได้จ้า ราคานี่ดีจ้าราคาพอฟังคักพี่น้อง
พอฟัง
จ้าเจ้าท้องแดงจ้าไอ้อ้วนเฮากะห้องไว้อยู่ที่47,500ต่อรองกันได้จ้าเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวเนี่ย
เบิ้งปูคนละ
จ้าอันนี้ก็คือเจ้าท้องแดงจ้าพ่อเพิ่นก็เป็นพ่อพันธุ์จากกรมปศุสัตว์นะพี่น้องเป็นบามันลูกผสมจ้ากินหญ้าดีบ่เลือกหญ้าจ้าหู้เลี้ยงง่ายจ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลจ้าสามารถโทรหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาได้แต่เมื่อนี้ไอ้อ้วนเฮาสิมีอยู่น้ำกัน3โตได้จ้าพี่น้องนี่โตที่แรกนี่ก็คือเจ้าทองแดงจ้าเดี๋ยว เฮาไปเบิ่งอีกโตต่อไปจ้า โอ้อันนี้แดงจนแสบตาเลย ปาดโถ อันนี้เจ้าพริกแดงจ้า เจ้าพริกแดงเป็นลูกของ
พี่แข็ง
พริกแดงจ้า อุ้ยแดงจนแสบตาอีหลีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหัวผูสามารถเอาไปคุ้มฝูงได้คือกันจ้า
กำลังหัดเชิงกำลังหัดครับ
โอ้ตัวนี้อายุ หลายปันไดแล้วจ้าเนี่ย
มันถึง2 ปีครับดอก19 เดือน
19 เดือนป้าดพี่น้อง ตัวใหญ่หนังหนา สีนี่แดงแสบตาจ้ากกหางใหญ่แข้งขาใหญ่
19 เดือน
ลูกอัณฑะงามจ้า
สู งตัวละ140 150เบิ้ลน่ะ
ความสูงประมาณ140กว่า
เกือบถึง150คนละที่7ที่8คนแล้ว
กินหญ้าบ่เลือกยังไง
บ่ครับยังไง
โอ้ตัวนี้หนังหนาหนังงานดีดีจ้านี่
ฮะ
ลูกอัณฑะสวยงามมาก
ลูกพี่แดงคือพอเพิ่น
ลูกเจ้าพริกแดงก็เลยเอิ้นแบบง่ายๆว่าเป็นลูกเจ้าพริกแดงเอาพริกแดงน้ำกันอีก
เอาดอนนี้เพี่เอาดอนนั้น
โอ้เพิ่น
นั่น
กินหญ้าดู พุ่นห่วงงูอยากไปน้ำก้นกันกับตัวนั้นดินี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้อายุ19 เดือนจ้ะ
18 19 เดือนนี่ละ
จ้า18 19 เดือน อู้แดงจนแสบตาอีหลีจ้านี่
คนเลือดสูง เลือดมันสูง
จ้ะอันนี้กับบามันผสมมันบอ
บ่มันผสม
โอ้เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากไป กินหญ้าก่อนนั่นดิน่ะ โอ้ราคาตัวนี้เด้บัดนี้ไอ้อ้วน
49ครับ
49
แม่น
ต่อรองกันได้แม่นบ่จ้าเรื่องรถเรื่องน้าคันบ่มีก็เว้าคุยกันได้
ต่อรองกันได้ คุยกันได้
จ้าคุยกันได้
ครับ
ไอ้อ้วนเขาก็มีรถบริการรับส่งคือเก่าจ้าโอ้ยเบิ่งดูฝุ่นให้ว่าผู้หญิงผู้หญิงก็เลี้ยงได้ต้นนี้รุ่นนี้
ครับ เลี้ยงได้ครับผม
ฮู้ฮู้จ้านี่ เอาไปเป็นนั่นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้สำบายเลยจ้านี่มึงเพิ่นยางเลยฝุ่น
อยากไปน้ำเขา อยากไปน้ำเขา
บ่มีขาทกบ่มีหางดอกจ้า
บ่ บ่
อ้าว ตัวนี้ก็บามันลูกผสมคือกัน
เดี๋ยวเอาเชือกมาต่อกันเมื่อจับตัวใดตัวหนึงไว้แล้วก็แล้วดอก
จ้าส่วนตัวนี้ลูกตัวใดเนี่ยของไอ้อ้วน
ลูกแดงเอราวัณ
ลูกแดงเอราวัณอายุหลายปานใดแล้วจ้านี่จ้า18 19 เดือน พร้อมที่สิเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้แล้วจ้านี่ ผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์ทั้งสามตัวนี่พี่น้องกะโทรมาหาไอ้อ้วนได้จ้า เดี๋ยวอุ้ยสิเอาเบอร์โทรขึ้นไว้ให้อีกเที่ยนึงแล้วกะไอ้คอกงัวเนาะจากกะสิอยู่บ้านบุงแสงตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาจ้าเบิ่งเพิ่นกินหญ้าโลดพี่น้อง กินหญ้าง่ายเลี้ยงง่าย กินหญ้าดีคักโอ้ยเบิ่ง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 เพิ่นกินหญ้าดูคุณบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจจ้าอยากให้เอาไปส่งก็มีรถรับส่งหอดบ้านหอดเฮียนจ้าหอดหัวขันไดเฮียนเลยจ้านี่เบิ่งเพิ่นกินหญ้ารถจ้าพี่น้องนี่อ้าวอ้าวอ้าวหยอกกันแล้วบาดนี้สีงามทั้งสามตัว มีความหูเชื่องหมดทั้งสามตัวจ้า
กอดได้รูปได้
นี่พอเรากอดได้รูปได้เลยจ้านี่โอ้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 ห่วงกินหญ้า
โอ้ยบอกหลายพี่ไอ้เอาบอกนี่ไปแล้วมันนี่มันเชือกต่อ
เขาจะไปรำนั้นน่ะ
เออ
พวกกัน
เอ้ยเบย
บอกแต่พวกเอาเชือกมาต่ออีกอยู่
นี่แหละจ้าเจ้าพริกแดงน้อยจ้านี่ แดงจนแสบตาอีหลีงามจ้ากกหางใหญ่ กินหญ้าดีแท้ พวกนั้นเล่าไส้เล่าไส้ กระบาลหัวดีใหญ่เปิดดีดีจ้านี่หน้าโหนกดีจ้าทั้งสามตัวเลยเด้พี่น้อง แมงเจาะตาเพิ่นแมงวัน พูดน่ะผักกระถินกระเล่าใส่ อู้
นี่เขียนก็ตะเกาเนาะ
แมน
โอ้หาโค้งที่หาโค้งยากหรือเปล่า
หาโค้งยากอีหลีเพราะว่าเพิ่นสูง
หาโค้งเขียนก็สิยากที่ทุกมื้อเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นของอนุรักษ์ไปแล้วโค้งเกียนน่ะ อันนี้ก็คือลูกเจ้าแดงเอราวัณจ้ะพี่น้อง โอ้ยเลี้ยงง่ายกินหญ้าดี กินหญ้าดีหญ้าเพียนเป็นไห้ก็ควายเด้อบาทที่นี่ อ้าวพี่น้องผู้ใดมีงัว แม่พันธุ์หลายๆจ้ะเป็น10 ตัวขึ้นเป็น7-8 ตัวขึ้นหาพ่อพันธุ์ยากหาพ่อพันธุ์ทับบ่ได้มันไก่พ่อพันธุ์จ้ะพี่น้องไอ้อ้วนเขาก็มีพ่อพันธุ์นั่นอยู่3 ตัวมานำเสนอให้พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากได้ก็โทรมาติดต่อมาหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาได้จ้า หลังตรงงามดีคักทั้ง3 ตัวละลวดสีก็งาม ไอ้อ้วนเบอร์โทรให้พี่น้องเขาได้ติดต่อแน่
098
098
108
108
5478
5478จ้า โอ้หมุนกินหญ้าเก้งแท้ว่าเป็นไห้ก็ควายอีก พูดน่ะ กินหญ้าดีทั้งสามเลยทั้งตัวอัน ท้องแดงทั้งพุ่นก็กินหญ้าหมุนกินทั้งพุ่นบ่ลงมาหาหมู จ้าผู้ใดมักฮักสนใจ อยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือวัวคุ้มฝูงเนาะจ้าก็สามารถติดต่อหาอ้วนควายดอนเฮาได้ตามเบอร์โทรที่บอกไว้
แก้ว
อุ้ยก็สิเอาขึ้นไว้ใต้คลิปนี้อีกเที่ยหนึงคือกันจ้าเพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาโทรหาไอ้อ้วนได้
สะออนหนังเพิ่นเนาะ
สะดวกสบายขึ้นจ้า
หนังหนายันดีคัก
เจ้าแดงเอราวัณนี่ก็งาม บ่แพ้กันเลยจ้ากับเจ้าพริกแดงน้อยเฮา
ให้หลายๆเนาะจุดเก่งนะ
หลังตรงดีดีทั้งสองสามตัวโลดบ่ว่าสิเป็นแดงเอราวัณแล้วก็เจ้าพริกแดงจ้า ปุ่นตัวหนึ่งอยู่พูนกำลังย่างลงมาพุ่น เจ้าท้องแดงพุ่น
เบิดนี่ท้องแตกเลยล่ะนี่
หลังตรงงามจ้าอ้างดีพูนลึกดีจ้านี่นางนา งามทุกตัว
เนี่ยมันกินยังไงล่ะบัก
ไอ้ว่านลูกแดงเอราวัณห้องไว้หลายปันใดจ้า
ตัวละ49เท่ากันนั่นล่ะ
ตัว49จ้า
ครับ แดงเอราวัณนี่สีสูงกว่า
49
ลูกบักแดงพริกแดงแต่ว่า บักพริกแดงบักแดงดีกว่า
จ้า
อายุก็พอๆกันนั่นล่ะ
อายุพอกันราคาซ้ำกัน
ราคาซ้ำกัน
เปิดไว้อยู่ที่49
49
จ้าต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
จ้า นั่นก็เจ้าท้องแดงกับย่างลงมาแล้วพ่อเขาก็จุงลงมาหากันแล้วจ้าพี่น้อง ตัวนี้อุ้ยสิทวนให้อีกรอบหนึ่งจ้าเจ้าท้องแดงเฮานี่ไอ้อ้วนเฮาเปิดไว้อยู่ที่47,500จ้าก็คือ47,500ด้วยจ้าพี่น้อง
ปล่อยลง กินปกติ
จ้าส่วนเจ้าแดงเอราวัณกับเจ้าพริกแดงน้อยก็ตัวละ49,000จ้ารวมแล้ว3ตัวนี้ก็อยู่ที่145,000จ้าพี่น้องก็สามารถโทรมาต่อรองเว้าจากันได้จ้ามาชมด้วยตัวเองจ้าในกล้องอาจสิ
มาติดตัวกันได้
เป็นสีจางแน่เข้มแน่มันกับบอสมมาดุลกันปันใดอยากให้พี่น้องเฮามาเบิงหอดเหียนหอดสารพุ่นละจ้า
ครับผม
อยู่บ้านบุงแสงอำเภอภูเวียงเนาะจ้ะ
บ้านบุ้งเสียง ครับ
จังหวัดขอนแก่น
ตำบลนาชุมแสง
จ้ะ
อยู่หลังอบต.นาชุมแสงนั่นแหละ
หาง่ายง่ายจ้ะ ขี่รถมานี่จ้ะหนทาง นี่เลี้ยวมานี่มีต้นบักตาล มีขึ้นบ้านไอ้อ้วนเคยเอาเลยได้จ้ะนี่ เลยไปกสิมาพอฟ้ามัน อันกาแฟเพิ่นกสิมาฮอดอบต.จ้ะก็เลี้ยวมาน้ำทางข้างวัดมาก็มาพอนี่เลยจ้ะนี่
รถแล้วไปยัง
หาง่ายจ้ะบ้านไอ้อ้วน
ไปเฮ็ดอะไรมัน
โอ้ย ไอ้อ้วนฝากพี่ฝากน้องเขาอีกจักรอบแน่
ครับผม สำหรับผู้ใดที่สนใจครับอยากได้งัวไปไว้จะเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ดี หรือว่าเอาไปขุนก็ได้ครับผม ติดต่อผมครับผมยินดีปันให้ต่อรองกันได้ครับ ราคานี่บ่แม่นว่าราคาห้องแล้วเสียวเลยต่อรองกันได้ลดให้กันครับผม ลดให้กันได้คือเขาพรองงัวเนี่ยหูสู้ตัว
จ้ะ
ทับได้สู้ตัวไปคุ้มฝูงได้สู้ตัวตัวนี้ก็คุ้มฝูงงัวไทยจี้ก็ได้ไทยกลางก็ได้นี่ตัวนี้
จ้ะเจ้าท้องแดงเขานี่เนาะ
ครับอันที่คุ้มฝูงงัวไทยใหญ่บ่มันก็ได้สองตัวน่ะ
จ้ะ
ได้เบิดครับ
เอาเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเขาอีกรอบนึงจ้าไอ้อ้วน
098 0981เอาไหม 0981085478
จ้าโทรได้ตลอด24 ชั่วโมงจ้า
ครับโทรได้ตลอด24
อุ้ยมีแต่ตัวงามๆ
ครับ
หูสู้ตัว
โอ้ทุกตัว
น้องอุ้ยได้มาเปิดราคาวัวทั้ง3ตัวให้อ้วนควายดอนเขาแล้วเดี๋ยวพบพ้อกับน้องอุ้ยได้ในคลิปไม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนกับสิได้ลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับผม
ฝากพ่อพันธุ์3ตัวนี้ให้กับพี่น้องเขานำเด้อจ้าผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปพัฒนาเอาไปคุ้มฝูงให้ออกแม่แพร่ลูกบ่ต้องได้ไปน้ำหาตัวผู้ใส่ยากจะมาเอาอยู่นี่
ครับ
ไปไว้คอกไว้ฟาร์มเจ้าของเลยจ้า
ครับมาพักสนใจก็
จ้ามักหักสนใจก็โทรหาอ้วนได้จ้า
ครับ
นี่ก็ลาไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม
จ้าเบิ่งจากการเพิ่นกินหญ้าเนาะจ้าพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายจ้าบ่มีเลือกหญ้าจ้าพี่น้อง สามารถเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือสิเอาไปเฮ็ดเป็นวัวขุนก็ได้จ้ามื้อนี้น้องอุ้ยช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำจ้า